มาเด้อมาเด้อ
ขอโทษนะเบบี
เวินเหรอ
พ่อหัวใจสิว่าอีดีนี่มัน
ออกออกจากห้องน้ำบ่ได้ไหม
กิน วัด
ไอ้หลามาแป๊บเดียวไม่ต้องหันไม่ออกจากห้องน้ำบ่ได้ไหม
อุ้งเยง อาไปกินเขาวหันนี่แซ่บแซ่บ
พ่อถือของอยู่ห้องน้ำ
เอาห้องน้ำก็ล็อกมาหัน
กินได้บ่
บ่จ้ะ
โอ้ยบึมบั่มบึมบั่มอยู่ว่ามันสิพังห้องน้ำเขาเว้ย
นี่ กินได้บ่
กินได้
บ่แม่นเพิ่นออกบ่เป็นซื่อๆบ่
ออกว่าเป็นนั่นน่ะกึกกักกึกกักกึกกัก
กินได้ไหม
โคอาล่ามัดบ็อกกะแลต
โหลามัด
ในแต่งหน้ามึงรู้มึงนี่
เข้าให้สั้นตัวสั้นสั้นเขย่าเขย่า
อีหยังว่าโจอืม
เป็นซ้อมลูกสาว
มันไม่ใช่
แต่งโดนบ่
แต่งโดนแล้วเนาะจังว่างามเนี่ย
แต่งดูแล้วเนอนจนว่างามหมด
อืม คือปุยลุยแท้ปุยลุยแท้
บอกเป็นแต่งโดนแล้วเนอนจนว่างามหมด
ว่าถ้ากินอิ่มแม่นางลงเมียหันใจบ่ออก
มันเบาหวาน
พอบ่กล้ากินเลยมันบ่ได้ซื้อพอไหม
มันเป็นเบาหวานขึ้นเนาะ
ดี
อีแม่ขวนรัดดาวะนะบ่แม่นอุ๋งอิ๋งบ่แม่นพ่อโจไหม
โอ้ยมันยี่ห้อเพิ่น
โอ
พ่อเลยบ่กล้ากิน
้ยยี่ห้อเพิ่น
แบรนด์เพิ่น
เอาอีหลีบ่เอาอีหลีตัว
เออ โอ้ย
บ่ตัวเทียเขาเจ้าสิว่าพ่อโจอุ๋งอิ๋งแม่นบ่แม่น
แม่นแม่นเขาสิเขียนไว้
อันนี้มันเลย
ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นชื่อร้านเขา
คือวันนี้มันเป็นมี
ขวนระดาปะนะ
เกือบ
พ่อก็บ่กล้ากินเนาะพ่อก็บ่กล้ากินแล้ว
มันมีแค่ ห้องนี้จะมีแค่พ่อโจกับลุงอิงไงเขาก็เลยไม่ต้องเขียน
พ่อโจ
บ่
ลากินไปแล้วเกือบ
ดิดกองแก๊บแก้วเลยมั้งหันเนี่ยมาว่างเลยคือเกาบอกไหม
ขนมมันมัน
ไม่แต่แต่ว่าอันนี้เป็นของเวิร์กพอยต์ขนมนี่เขาเจ้าซื้อมา
ขนมกล่อง
นี่เห็นบ่
นั่นแหละฝนระดาไหม
แม่น
ฝนระดานามสกุลถั่วกรอบแห้งครับบอก
โอ้ย
เออ
เออ
สุ
บ่รู้แล้ว
นี่แม่ ฝนระดานาม
เอาอีหลีดิอันนี้บ่กล้ากินอีหลีพอมานั่งตอนแรกนี่กินเขาวไหมต้องกินของหวานแม่นบ่
อ่า
บัดนี้มีแม่พอเห็นฝนระดาก็บ่กล้ากินแล้ว
ฝนระดานามสกุลถั่วอบแห้ง
คนละอิงนี่ติ
เออ ก็คือบ่บอกฉันว่า
ฝนละโจ
เราก็บอก
เออ
เขาบริยูของร่วมจ้ามือนี้มีแค่พ่อโจกับเราอุ๋งอิงค่
อืมอืม
ฝนระดา
ะ
โอ้กินได้เนาะ
ก็เลย
นามสกุล
สันเนาะ
ก็เลยไม่ต้องแปะชื่อก็คือ
เออ
ของในห้องนี้ก็จะเป็นของอุ๋งอิง
ฝนระดานามสกุล
พอแม่รถหยัง
ถั่วอบแห้ง
ฮะมารถซุก
อ่ะมาเดี๋ยวซุกมากบอก
มามามาทันเวลาบัดนี้มาแต่พูดอะเก้าโมงพุ่นน่ะ
พ่อคิดว่ายังไง
เก้าเก้าโมงก็รถนั่นแหล้ว
นะ รถไฟ
มาบ่เห็นอีหลาเพิ่นว่าไปแต่งหน้าบ่นะ
บ่แม่บอกขึ้นเครื่องบินมาบ่
ขี่รถไฟ
ไผบ่
ผู้ใดขับรถมาให้คือเห็นรถจอดอยู่ทางหลัง
หืม
พ่อขึ้นเครื่องบินมาบ่
เอาไม่ใช่รถเรา
บ่ก็รถ
บ่มี
เหรอ
มาแล้ว
ฟ้าเจียมันไปเคาะว่ามันรถอุ้งอิงแหม
โอ้ยไก่ฮัดเบิ้งทะเบียนแน่ถอโอ้ยผู้จัดกา
อีหลี มัน
ร
มันสิไปถ่ายรูปลงว่า
แต่ว่ารถตู้มันเต็มประเทศอยู่รถตู้คือกัน โอ้ย
โอ้ยวันนี้เขาไม่นอนนะ
บ่ผ่านบ่ผ่านนอนจังไดอีกจังน้อยวันนี้เขารายการเหรอ
สุเทียเฮามาเฮาสินอนกองกันเดียตะตะกี้
โอ้ยปิดไฟนอนพุ่นแล้ว
เนาะ
เออ
เบิดสภาพ
ตัวเทียมาสิแบบเมื่อยๆนะ
ปิดไฟนอนแล้ว
สิแบบเมื่อยๆ
อ้าไปปิดแอร์บ่นี่
หนาว
โมเมนต์บ่ตัวอั่นเบิดเวลาบ่
แม่นเบิดเวลาแล้ว
เอ้า เดี๋ยวคือปิดเป็น
คือยัง
ป๊าดคือรู้จักรู้จักฮอดไปปิดแอร์
เดี๋ยวจะไปเปิดมา
ยกคันเอาลงแหม่
อืม
เพิ่นเพิ่นมา
เนาะ
จะไปเปิดไหม
ดูแล้วเนาะ
อ๋อ
โอ้ดาราเวิร์กพอยต์เนาะเพิ่นมาดู๋เนาะ
มันถึงมือหรือวะ มันสูงกว่านี้ดิเว้ยค่อย
ป้าเดี๋ยวคอยตกใจว่าท่านได้เช่าอยู่มันเพิ่นให้เขาบ่มัน
แต่บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยพอซ้ำนี่เด้อ
เขาแทบสุด
เอาขายบัตรกลุ่มปิดได้ไหมเราเอาเขาสิเขากลุ่มท่านบ่นี่
เท่าไหร่ก็
เพจเพจหมอลำไอดอ
เก้าสิบเก้า
เพจหมอลำไอดอลนะคะ
ลเก้าสิบเก้าบาท
99 บาทค่ะชมชมขายบัตร
นี่
ส่งลิงก์ซั้นดอก
คนคนคือถ่วงแต่ว่าอันพ่อคือใส่ใส่
สวยลูกสาวซื้อให้สองเซนใส่ทั้งสองเซนแล้วบ่จ้ะ
แม่นมันใส่ เขาบ่ให้ใส่สองเส้นบ่
แมน
แม่นถ้าไปใส่เส้นเดียว
มันคาลัม
ฮะ
คาลัมคือหยัง
มันขาลำ ขาลำ
เขานำแบบใด
โอ้ย
แบบใดเอาใส่แล้วมันเป็นหยังเอา
ที่จริงมันใส่ได้แต่ว่ามันดูไม่ดี
ใช่แล้วมันบ่คือ
มันดูไม่ดี
ก็บ่มีพระองค์ใดเดะล่ะบอกว่าอย่าใส่สองเส้นเด้อ
บ่ได้ล่ะพี่หมอนก็บ่เคยได้ยิน
เอาพระเพิ่นก็บ่ได้
แม่น
พระเพิ่นบ่ได้ใส่
อุ๋งอิงอะล่ะบอก
ฮะ
อุ๋งอิงอะล่ะ
เอาอันหนึงก็เส้นหนึ่งก็ของอีหล่าเส้นหนึ่งก็ของพ่อเอาให้พระมาเท่าใดให้พ่อเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อันหนึงก็ของลูกสาวซื้อให้
ย่านเพิ่นบ่ฮู้ว่าลูกสาวซื้อให้ได้อเดี๋ยวนี้ก็เลยใส่สองเส้น
บ่แม่นก็สิให้พ่อเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็นั่นแหล้วบ่แม่นย้านเพิ่นบ่รู้คืออีหล่าอยู่ในใจพ่ออยู่แล้วไง
โอ้
เออบู
เอาไม่ได้กระแดเด้นี่
๊
โอ้
เออ
อันนี้เอาอีหลีเอาจังซั่นเห็นบ่ซั่น
ย เอาอิหยังคือกระแดพ่อ
จังซั่นพ่อก็ถอดออกเลยตัวแม่นบ่ล่ะเอาเออเห็นบ่ล่ะ
ย่านลูกสาวเครียดว่าซื้อให้แล้วพ่อบ่ใส่
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดเครียดไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าเครียดเลย คือวันนั้นเพิ่นให้งานมันเกิดมันเกิดพ่อ
วันเกิดจ้ะ
แต่พุ่นเนี่ยล่ะก็บ่ได้ถอดเด้
เห็นบ่ล่ะเออเฮาก็ใส่กันก็ซองคอก็เท่าเดี๋ยวนี้เด้
อ่า
แม่น
แต่ว่ามันก็มีคนทักหลายเอาคือใส่บางคนบ่ฮู้ก็มีไงว่าบางคนบ่ฮู้ไง
คือใส่สองเส้น
อันหนึงคือสอยผ้าที่พ่อโจนี่ใส่อยู่แล้ว
เอาเป็นสวยอีหล่า พอใส่ได้บ่บัดนี้ ใส่สิได้บ่
ไปเลย ไปเลย
ใส่ได้แล้วที่แรกก็ใส่บ่ได้ที่แรกใส่เส้นหนึ่งแต่ฟังเหตุผลแล้วใส่ได้
ไปเลย
ยกผลประโยชน์ให้จำเลย
ใส่ได้
โอ้โหเหตุผลแบบนี้เอง
อุ้งอิง
แต่ว่าของหลาก็บ่มีของพ่อเด้ปานใดสิให้หลา
เอาเอา
ป้ามันหลายก็สอยตัวน่ะเออเรื่องมันเกิดเรื่องเป็นพวกมันหลายก็สอยเสียนนี่อยู่ตัวนี้
ปานใดสิให้หลาอีกนี่หลาแค่มีเส้นเดียวหนึงเด้นี่
เออ นั่นน่ะ
หือ
แต่บ่มีสองเส้นคือพ่อเด้
ใส่
ฉัน
ได้เส้น
เป็นอยู่ติ
พ่อ
เดียวละ
ฉันพ่อซื้อให้ใส่สองเส้นบ่
ใครสอง
บ่เด้ต้องใส่สองเด้
ยิ้มตาพร้อม ต้องใส่ตลอดคือพ่อได้นี่เห็นบ่นี่
เออ
ใคร
พ่อใส่ตลอด
พ่อยังใส่ตลอด
พ่อบ่เคยถอดเลยเด้
ใคร
เออ
ไป
พ่อบ่เคยถอดเลยเด้
มันสิเคียงกันละแงงละแงงบ่
เอาเส้นใหญ่ๆเด้อ เอาเส้นใหญ่ๆ
มัน มันสิเคียงกันละแงงละแงงบ่
เอาเส้นใหญ่ๆ
ขาดเด้อเส้นหน่อย
เออ
เอาเส้นนี้ออกให้ผ้าเอาเส้นใหญ่ๆ
เออ เดี๋ยวมือดอกเสียปั้นเป็นซ้ำบีเลยตัว
พ่อสิทักมาให้
เออ เสียงลำงัวไหม
เสียกลำงัว
โอ้ย
พ่อโจอ้วนบ่
ไม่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 
โอ้ยสูผู้นี้บ่ได้ดอกเนี่ยอุ้งอิง
อ้าวมีคนทักไปบอกพ่ออยู่ว่า บอกอีหลาน้ำยาอ้วนยาสีอ้วนเพิ่นว่า
น่ะ
เอออ้วนขึ้นก็เก้าบ่อวบขึ้นก็เก้าบ่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะไหม มีอยู่สามสี่คนอยู่ ทักไปบอกพ่อว่าอีหลาหมายถึงว่าพยายามหุ่นดูแล
เป็นหยัง
อ๋อ
หุ่นเพราะว่าเราตัวเล็ก
เขาเป็นแบบทรงน่ารักพ่อ
มันสิออกข้างมันสิออกข้างๆบ่
เออ ระวังมันจะเปียกไง
พ่อโจบ่แม่นเขาเอิ้นว่ากำลังเป็นสาว
แม่แม่ FC
โอ้กำลังเป็นสาว
เป็นสาวก็ใช่ เป็นสาวต้องดูแลหุ่นที่ลูกต้องดูแลหุ่นเนาะ
เป็นศิลปินเดี๋ยวออกกล้องเดี๋ยวมันจะว่าสวย
ยิ่งเราเป็นชาย แมนออกมาบานหุ่นมันกับคู่โอแมนนี่
โง่
เชิญครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยมาอยู่เหรอ
สวัสดีค่
อ่ะ
คะพี่โจ
ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปักกี้สวัสดีครับอ่ะโอเค อีกนาที
มาสองรอบแล้ว
อ่ะ
ไปเลยครับคุณโจ
ที่หนึ่ง
อีกนาทีหนึ่งโอ้โอ้เดี๋ยวทักทายอีกนาทีหนึ่งพี่ปักกี้ขอบขอบคุณรีบรีบเลยรีบเลยรีบเลย
หนึ่งรอบ โอเค อ่าเก้าสิบเก้า
อ่า
เก้าสิบเก้าบาท
99 บาท เมื่อกี้ไลฟ์สด
เรียกใครหนูไปด้วยไหม
FC กับ 5,000 คน บอกพี่น้องไปซื้อบัตร
บอกว่าทำไมรัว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 เข้ามา
ใช่ใช่ไหมเออเมื่อนั่นแหละประมาณครึ่งชั่วโมง
เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ก็บอกไปแล้ว
เรารัวเข้ามาเต็ม
แม่
หันใจบ่ออกเลยที่บัด
เอาเดี๋ยวอีก
พี่มันต้องใส่เสื้อรายการใช่ไหมคะ
อีกอีกกี่นาที
เดี๋ยวเสื้อรายการเราจะใส่ตอนถ่ายสปอร์ตอ่ะ
อ้าวอีก อีกสี่สิบวิอีกสี่สิบวิ
อันนี้ก็ใส่เสื้อน้องไปก่อน
นี่ที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณพี่ปักกี้นะครับ
เอ้า
อ่า
ผู้ดูแลน้องๆรายการหมอลำไอดอลผู้คิดถือว่า
ใช่
create งานดิ
เขียนงาน
นี่ create งาน
เรียบร้อยค่ะพี่หมอน
ครับนี่เฮียหน่อยเป็นเจ้าของรายการเด้
ใส่ ใส่ชุดนี้ก่อนใช่ไหม
อ่านี่พี่ปักกี้เป็นคนที่แบบ create งานแล้วก็รูปแบบ
ไม่มีรองเท้านะ
นะครับกับหลายๆคนแต่ว่านี่สุดยอด
เดี๋ยวพี่เขาเอาให้เดี๋ยวบอกพี่ตา
สีดำ
นะครับ ขอบคุณพี่ปักกี้ด้วยนะครับอ่าอีกยี่สิบ
เอาบูทไหม
ไม่เอาบูทดีกว่าค่ะ
วิ
เอาปกติค่ะ
อ่าคือ
เอา
เอาส้น
ตอนนี้
ปกติ
สูง
สีดำ
กำลังสีเมืองว่าใส่เสือตัวใดเป็นแบบใดแบบใด
น่าฉะนั้นเข้าไปในกลุ่มเท่านั้นจังสีหู
แมนแล้วก็มีกิจกรรมอะไร
โอ้โห
ผมยังไม่รู้เลย
นี่ ยังไม่รู้
คือ FC ต้องเอาไปเซอร์ไพรส์น้ำกันว่าวันนี้อีหลากับพ่อโจมีอะไรอะไร
แมนแมน แมน
ไปเลยครับมีเลยเนาะ
จะกินหลายๆโอ
ถุง้เท้าเบอร์อะไรนะคะ
นั่น นั่นไม่ได้เปรียบเปรียบ
กินอีกแล้วสิ
สามเจ็ดสามแปดค่ะ
อีกแล้ว
กินผลไม้มันว่าเป็นหยังดอก
อ๋อส้นสูงไม่หลุยอ่า
อืม
พ่อน่ะอย่าจะกินหลายหลาย
โอ้
ใช่ใช่สามเจ็ดสาม
อืม
หุ่นไปเอียง
แปดสีดำ
ยังก็อีสานผ้าสวบอยู่ใส่
อีเลยแหละ
ไม่ได้
มาเพิ่นว่ามันติดตามมา
เออ
มันติดตามพ่ออยู่เด้
มา มามันติดตามมา
ไปกินบ่เอิญ
บ่แม่นหลังห้านสุบอกแล้ว